เป็นมื้อสิกินข้าวใหม่ที่แรกๆกินหอยเขาย่าง
อืม
กินหนังเขาเบิด เพิ่นว่าบ่ให้กินหนังให้กินบักหอยเขาจังย่าง้
โอ อ่าอ่าอ่าสูตรโบราณเพิ่น
กินเออกินบ่บก มื้อนี้มันภัตตาคารไม่ใช่ร้อนอีกแล้ว
<laughs> อ่าไม่ราคาจีหรอน
อืมข้าวไม้ขาวขนาด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้ก็พ่อแหละครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับเอาวันนี้มาครับยายหลอนพี่น้องบรรยากาศอยู่ทงไฮทงไฮนะแม่เนาะ
แม่นอากาศดีดีมื้อนี้
อากาศดีดีวันนี้นะครับ เอาได้อย่างนี้มาแม่เนาะ มีเขาไม่
ข้าวไหม้พี่น้องหนึ่งข้าวไหม้มื้อนี้มากินกับตำบักทั่วกับต้มบักหอยนาหอยโข่งนา
เออ เออ ครับ
แล้วกินข้าวไหม้เพิ่นว่า กินบ่บกจกบ่เบิด
อืม
ให้ใส่ตันใส่ตันคือมื้อนี้เป็นมื้อสิกินข้าวไหม้ที่แรกๆกินหอยเขาย่าง
อืม
กินหนังเขาเบิด เพิ่นว่าบ่ให้กินหนังให้กินบักหอยเขาจังย่าง
โอ้อ่าอ่าอ่าสูตรโบราณเพิ่น
กินเออกินบ่บก จกบ่ลง เออ
จกบ่ลง
เออ
หัวคือสิจกได้บ่เนี่ย
เอา บ่แม่นจกบ่ลง จกบ่ลงคือว่ากินบ่เบิด กินบ่บ่บกจกบ่เบิดนะเว้าง่ายๆซะเออ
อ๋อจกบ่เบิดอ่าอ่าอ่าข้าวไหม้ได้อพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
แม่น
กินข้าวไหม้กับหอยหอยนาหอยปังตำถั่ว บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงหน้าเอาแม่
เออ
กินเลยครับผม
กินบ่บกจกบ่เบิดเพิ่นว่ามื้อนี้
อ่า ครับผม ได้มีอาวุธหรือบ่
มามาพี่น้องมีแล้วมีแล้วนี่
เออมีหอดน้ำจิ้มได้ไหมนี่พี่น้องมีน้ำจิ้มมานำเด้อ
กินข้าวไหม้กับ ตำบักทั่วกับจิ้มบักหอยนาหอยโข่งพี่น้องมามามากินน้ำกันอ่ะ
เอามานี่
เอาเลยเด้พี่น้องมามามากินน้ำกัน
เขาไม่หอน เขาไม่พี่น้องเนาะ
ข้าวไหม้ห่อนๆเลย
หอมหอมเลยพี่น้องอืม
อืม
ไปไหนมาเนี่ย แบบป้อมาเนี่ย
อืมสุดยอดคือใบอ่อนพี่น้องตำถั่วมาแซ่บครับ นัวนัว ตำ ปลาแดกตอนใส่พี่น้อง
อืม แซ่บของแท้พี่น้อง <laughs> หอยนาหอยปังก็เผาไหม้พี่น้องเด้อ
อืม
อืม จิ้มได้แบบ
กินข้าวไหม้ให้ใส่ตันใส่ตันกินบ่เบิด ก็คือ กินบ่บกจกบ่เบิดเพิ่นว่า
มือสันมันดีเนาะเหมือนเนาะ
มื้อสันวันดีกินข้าวไหม้
มันคือบ่ออกวะเนี่ยแม่
จิ้มบักหอยกับตำบักถั่วเว้ย
อืม
อืม คักปันยังว่าเจ้า
อืม สุดยอดเลยนะ เขาไม่พี่น้องเมื่อกี้เขาไม่
อืม
ข้าวเนี่ย
ของแซ่บแล้วพี่น้อง
อืม
มื้อนี้มันภัตตาคารไม่ใช่ร้อนอีกแล้ว
อ่าไม่ราคาจีหรอน
อืมข้าวไหม้ขาวขนาด
อืมอืมหอมเนาะ
หอมก็หอมเนาะ
อืม จริงๆพี่น้อง กินข้าวใหม่ครับ ตามสูตรโบราณนะแม่เนาะ
แม่ พ่อแม่เพิ่นพาว่า
อืม
เฮาก็ว่าน้ำเพิ่น
อืม แจ่วได้ไหมเนี่ยพี่ยิ้มนะ
มาหวานทำหอยก็ได้
มันต้องจิ้มก็ได้จิ้มกับตำบักถั่วก็ได้
แม่น
หวานขนาด หอยนาหอยปังเนี่ยมันสิอ่อนพี่น้องบ่คือหอยสลีได้แล้วมันยำได้อยู่
อืม แม่น
รอบนี้เงินมันหน่อยผมเนาะแม่เนาะ หอยเนี่ย โหสูตรเลยพี่น้องนะครับ ต้มโดนมันสิมันสิหยาบแม่เนาะ
อืม
ต้องต้ม
พอดีสุกแล้ว
ต้มบ่ดีสุกก็พอครับทำทำว่ามันมันฝามันเปิดกับพ่อพี่น้องฝามันฝามันแกะได้นะ ฝาจนมันเปิดนะครับ บางบางทีผมโมโหมันต้มจน ต้มจนไอ้บักโดนเนาะ
คนมันบ่ขึ้นต้มโดนหลายมันสุกโพด
อืม พักกันจองมาไหม
ชื่อไว้พ่อแม่เพิ่นว่าตอนสิกินข้าวใหม่ให้กินบักหอยนำให้มันใส่เข่าเขาจังยั่งเพิ่นว่า
อืมครับครับ อันนี้ยายว่าต้องต้องกินกับบักหอยก็เลยหาบักหอยมากินพี่น้อง
พ่อเบิดก็บ่เบิด
<laughs> สูตรก็สูตรเก่าแก่เพิ่น
พ่อแม่เพิ่นพาว่า
อืม
กินบ่บกจกบ่เบิด กินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิด
นี่แหละเมื่อกี้ว่ากินบ่เบิดจกบ่ลงจะตกใจเบิด <laughs> บ่ผิดบ่
บ่ผิดแม่นอยู่
แม่นอยู่บ่
อืม
อืม
กินบ่บกจกบ่ลงก็แม่น คือว่า กินอย่างมันก็บ่บก
อืม
จกแล้วก็บ่ลง บ่หลุด มันจะขึ้น
อืมไม่จะได้ไม่จะไม่จะมี
อืมเพิ่นเลยว่าอูอาหมูมามุ่นมา
อืม
ตุนผู้คือขวยตุน ตุนพูนคือขวยปู
โอ้
บ่มีเบิดจักเทื่อ
สูตรโบราณพี่น้อง
พอมันพาว่าวะ
กินไปได้บ่ กองยังพูนอยู่
อืม บักเหาะบักอันคืออะไร ขึ้นหนัก
อืม ตำบักถั่วกองหน่อยๆพี่น้องเนาะมันกวนมันหอยกวม นี่ก็เลยกูจิ้มอะไรมา มันก็บ่ขึ้นมา อืม หวานดีไหม
หอยเขาง่ายบ่จะขึ้นก้น หอยจำศีลเพิ่นว่า
เอาเนี่ย
ก้นบ่ขึ้น
อืมแซ่บเลยพี่น้องมาเด้อเด้อแซ่บเหมือนกันนะครับเด้อ บอกขึ้นให้เขา
ตำถั่วคือนัวดีล่ะ
หน่วยเนาะ
ตำใส่ปลาแดกตอนมันเหรอนัว
พี่น้องคักว่ะสุดยอดเลยพี่น้องเลย
นัวเป็นนัวเลย
อืม ยำกรุบๆเลยบักหอยเลย
หวานลงพี่น้องโอ๊ย ตำถั่วแซ่บหลาย
หมกถั่วใส่ ปลาร้าตอนพี่น้อง ปลาร้าบ่ได้มันเนาะ อืม บางหอยก็ ใส่ไปไงพี่น้องใส่กลางๆนะ ใส่ธรรมดา ใส่พอดีกินมา
ขอโทษขออภัย ไปทานกินกัน ทานน้ำเพิ่มมาเอง
อืมออกมาแล้วบัดนี้ บรรยากาศร่มหนาวพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้คือบ่มีลมวะ <laughs> นี่แม่นเนาะ
อืม นี่ผัดเป็นตึงๆอยู่
คึมๆ
แต่ว่าหันบ่ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
ลมบ่แห้งนะ เป็นอย่างเกี่ยวเขาเว้ย เขาเกี่ยวใส่หัวอยู่
อืมหวานเลย แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ปลาแดกตอน
กินเนี่ยมันจะบ่มีพัดมีมันมันจังบ่อ้วน อืม กินข้าวเด้อพี่น้อง
<laughs> เขาแล้วครับ
อืม ชวนโจโก้กินสิบ่ล่ะ
อืม อืม คือจะโก้สิเบิดแล้วแม่ ยิ้มไปยิ้มมามันบาน <laughs> โอ้บรรยากาศดีเนาะแอลครับ
แดดลมลมบ่มี
กิน แบบว่าโอ้
เป็นยางหน่วยๆจ้ะ
ดัง อืม บกไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ได้แล้วมันอย่างเนาะ รอน้ำหน้าป่ะ <laughs> แซ่บเนาะ
เอ้ยมากินข้าวนั่งกับบ่ได้ยิน
แซ่บจนยังบ่บากว่าใหญ่อ่ะใหญ่หลังกันนะ อืมกองยันพูนนี่
ถึงใจยำหอยใหญ่พวดพวด
พวกว่า อืม ดีใจพี่น้องได้มากินน้ำมันนี่บักหอย ยานมันกินน้ำบ่ได้ มันนี่ยำได้มันอ่อนเนาะหน่อยหน่อย ไม่น่าให้โขง สุดยอดเลยพี่น้อง หวานดี อืม
กินน้ำอันนี่กินน้ำกันเด้ออา ตำหมกถั่วครับ ต้มหอย
อ่านเนี่ย ก็ไปแล้ว
มาจากไทยนอกมากินเขาอยู่หันเด้อ
อืมครับ
อืม โอ้ย
อืมเอิ่มแม่อิ่มว่ะ บ่เบิดดอก
บดอิ่ม
อืมเนาะ
อิ่ม อืมหอยหวานดีครับ
อิ่มพี่น้อง
หอยมันอ้วนหลาย
อืม
หอยอ้วน
อืมหอยอ้วน
ก้นบ่ออก
อืม ไหนนะอืม นี่อิ่มอิ่มมาก
อืมแซ่บบ่หอย
แซ่บพี่น้อง
อืม
อืมจะทำแล้วมั้ย
<laughs> หอมเขาไม่ก็ชอบกัน เอาคือเป็นจองตักทั่วกัน
อืมอิ่มแม่
อืม
พี่น้อง
คือยังแซ่บเอาเบิดทิพย์หนึ่ง
เด้อ เขาไม่เกือบเบิดดิบพี่น้องเอามาสวดจนผมได้ไหมเนาะ
แมน
อืมอีลงมาเลยเอาอยู่บ่เลย
พอแล้ว อิ่มแล้ว
เอาเอาซ้ำดีกว่าไหมเนาะ
อืม
เอาครับก็
น้ำก็
กินมาเบิดก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อได้หอยนาหอยโข่งนะครับ อ่ามากินกับตำบักถั่วนะครับ กับข้าวไหม้พี่น้องโอ้แซ่บของแท้นะครับบรรยากาศอยู่ตรงไหนมานะครับเนาะจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเนี่ยเกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับ อ่าขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งก็จะหลอนเฮ็ดคลิปดีๆนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ผู้ใดว่าเบิ่งก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นได้พี่น้องเด้อนะครับเอาก็มื้อยังหลายเนาะแม่เนาะมื้อนี้เอาบรรยากาศ
เออ
อ่าบรรยากาศเย็นๆสบายสบายแม่นเนาะ
อากาศดีหลายพี่น้อง
เย็นๆอืมอืม ลมเย็นๆพี่น้องมามาฝากพี่น้องนำ เอ้าบอกพี่น้องได้แม่สิ
อ่ะ มันเปลี่ยนอากาศพี่น้อง กูมื้อนี่จังใดกะให้รักษาสุขภาพดีๆเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ได้ เบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะ ดีใจหลาย พี่น้องก็ให้ได้ติดตามดีตลอดมา ขอขอบคุณหลายๆพี่น้อง อ่ะแค่นี้แล้วพี่น้องมื้อนี้
เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ